ครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป กระโปรงทรง A นะฮะ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ดูวิธีทำนะฮะ อันนี้พื้นฐานก็ มาจากแม่กระโปรง2เกตนะฮะ ใครไม่เข้าใจย้อนหลังเข้าไปดูนะฮะ อันนี้ชิ้นหลังนี่ชิ้นหน้า อันนี้ความยาวกระโปรงนะฮะ85 เซนนี่คือความยาวกระโปรงนะฮะ จากเส้นสะโพกลงมา5เซนนะฮะ ก่อนอื่นเราต้องสร้างกระโปรงตรงศอกก่อน นะครับ นะฮะวิธีทำ85เซน หาร2เท่ากับ 42.5 หารด้วย10เท่ากับ 4.25 นะใช้สูตรนี้นะครับ 4.25 นี่ฮะ3เซน4เซน 4.25 4.25 นะฮะ เนี่ยเราสร้างศอกไว้นะฮะตีเบาๆไว้ฮะ อันนี้เป็นแม่เลยนะฮะเป็นกฎเลยนะฮะ เนี่ยทรงศอกนะฮะ ถ้าเราอยากได้ทรง A นะฮะเราก็ตียาวเลยนะฮะเนี่ยยาวจากหน้าท้องเนี่ยฮะ นี่ฮะ ตีมาเส้นศอกฮะ อันนี้ก็ศอกชิ้นหน้านะฮะอันนี้ 4.25 นะ 4.25 ตีจากหน้าท้องนี่เลยครับเนี่ยฮะ ตีมหาศอก นะตีมหาศอกชิ้นนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ A แล้วฮะอันนี้ A ชิ้นหน้า อันนี้ A ชิ้นหลัง เสร็จแล้วเราก็ เสริมกระดาษ A ชิ้นหลังนะฮะเสริมชิ้นนี้นะฮะ เวลาเสริมกระดาษนะต้องเสริมให้สุดนะฮะสุดเส้นนะ เส้นนี้ฮะต้องให้สุดนะฮะ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะฮะจะได้เข้าใจว่าผม ไม่ได้อธิบายตรง A นะฮะ แล้วก็ลอกเอลงมาเลยฮะเนี่ยฮะ เนี่ยเส้นนี้ครับ ลอกกลาง เส้นกลางนี่ไว้ด้วยก็ได้ฮะวันหลังเรา ลูกค้าก็จะมา ตัดกระโปรงทรงสอบทรงหางปลาเราจะได้มีแนวไว้นะฮะ นะ แล้วก็เปิด นะฮะแล้วก็ตัดชิ้น A ชิ้นหน้า อันนี้เส้นหักซิปตัดทิ้งไปเลยครับ ปลายซิป อยู่ตรงเส้นสะโพกพอดีนะ แต่แล้วเราก็จับ A มาชนกัน นี่ฮะ เสร็จแล้วเนี่ย A ชิ้นหน้าเนี่ยฮะหาร2ใช้สายตาก็ได้ครับเนี่ยหาร2เนี่ยฮะ A ชิ้นหลังหาร2นี่ฮะแล้วตีตรงๆเลยฮะ เนี่ยตีตรงๆเลยฮะ เสร็จแล้วครับ เนี่ยวิธีสร้างกระโปรงทรง A ยาว ถ้าอยากได้ A สั้นก็ตัดเลยนะฮะเนี่ยตัดเลยฮะเพราะว่าสูตรเนี่ย มันจะบังคับไปหมดเลยฮะเนี่ยความยาวทั้งหมดเลยเนี่ยสมมติว่าต้องการความยาว ผมต้องการความยาวที่57นะฮะ ความยาว57เซนนะ อันนี้เราก็ได้ A แล้วฮะเนี่ย ตัวครับ57เนี่ยเราก็ได้ A แล้วฮะ A สั้น นะฮะ A ยาว อยากได้ A เท่าไหนนะฮะก็วัดลงมานะครับโอเคครับเสร็จแล้วฮะ คลิปสั้นๆนะฮะทรง A โอเคครับ